สวัสดีครับ พบกับ NutSuwannate_Trains อีกครั้งนะครับ วันนี้ผมจะพาชมขบวนรถทดสอบขบวน 3745 ฝ่าสายฝนนะครับ แล้วก็ขบวน 169 นะครับ ช่วงเวลาค่ำครับ อันนี้เป็น ขบวนแรกเลยนะครับ เวลา 16:16 นาทีครับ ก็เป็นขบวนรถทดสอบนะครับ วิ่งบนทางรถไฟฟ้าสายสีแดง ซึ่งผมขึ้นมาก็เจอพอดีเลยนะครับ ก็รถจักรทำขบวนใช้เป็น QSY หมายเลข
เป็นขบวนรถทดลองนะครับก็ทำขบวนด้วย QSY หมายเลข 5212 นะครับ
5212 นะครับ บรรยากาศตอนนี้ก็ฝนพรำๆนะครับ เริ่มตก และก็มีทีท่าว่าจะหนักขึ้นครับ จน ผ่านไปนะครับถึงเวลา 16:23 นาทีครับ ก็ สถานที่ถ่ายทำนะครับผมอยู่ที่สะพานพระราม 6 นะครับ ก็จะมีขบวนรถด่วนพิเศษทักษิณขบวนที่ 37 และ 45 กรุงเทพสุไหงโกลก และปะดังเบซานะครับ Special Express Train Number 37 and 45 from Bangkok to สุไหงโกลก at ปะดังเบซา ก็ตอนแรกผมผ่านมาครับ คิดว่าจะเจอครับขบวนที่ 169 นะครับ แต่ปรากฏว่าครับเป็นขบวนที่ 37 และ 45 นะครับ ซึ่งในวันนั้นครับผมก็เห็นเวลานะครับ ขบวน 169 แล้วก็ 3745 เนี่ยออก จากสถานีสามเสนค่อนข้างใกล้เคียงกันเลยนะครับ ใกล้ ต่างกันอยู่แค่ประมาณ 8 นาทีได้นะครับ บรรยากาศดีแบบนี้นะครับ ก็เดี๋ยวมาชมรถไฟวิ่งฝ่าสายฝนกันเลยแล้วกันครับ ก็ผ่านไปแล้วนะครับ รถจักรทำขบวนเป็น QSY หมายเลข 5211 ครับ
19:18 นาทีครับ ขบวน 169 เข้าจอดสถานีปากท่อครับ
ก็ในวันเดียวกันนะครับ เราก็จะพามาชมขบวน 169 ต่อนะครับ ที่บริเวณทิศใต้ของสถานีปากท่อครับ ขบวน 169 เดินทางจากสถานีกรุงเทพปลายทางยะลานะครับ Rapid Train Number 169 from Bangkok to ยะลา สำหรับขบวน 169 นะครับ ก็เป็นขบวนรถที่จอดสถานีปากท่อนะครับ เป็นรถเร็ว 1 ใน 2 ขบวนนะครับ ก็คือ 169 และ 170 นะครับ ที่จอดสถานีแห่งนี้นะครับ ซึ่ง นอกเหนือจากขบวนนี้แล้วนะครับ ก็จะมีเพียงแค่ขบวนรถธรรมดานะครับ ที่จอดสถานีปากท่อนะครับ ซึ่งขณะนี้ขบวนรถนะครับ ก็ได้ออกจากสถานีปากท่อมาแล้วนะครับ ไกลๆออกไปเห็นเป็นฟ้าแลบด้วยนะครับ แปลว่าน่าจะมีฝนตกนะครับที่ไหนสักแห่งครับ รถจักรทำขบวนเป็นฮิตาชิหมายเลข 4521 นะครับ สำหรับวันนี้นะครับผมก็จบการถ่ายทำเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมครับ ไว้พบกันคลิปหน้าครับ ไว้เจอกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ